ไปตัด
อุ้ยหินหิน
อายุ
วันหยุดครั้งนี้เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวใกล้ๆนะคะ ตั้งแคมปิ้งที่ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะฝนตกไหม วันนี้ซื้อของที่ไหน
ตลาดหกแยกผ่าน เฮ้ยห้าแยกปะวะ
หกแยก
เออหกแยกนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย โอ้ย ด่านเก็บค่าบริการ โอ้โห ขนมาทั้งบ้านเลย
อันนี้ก็สัมภาระอันนี้ก็สัมภาระ
เอ้ย อันนี้ได้ของเล่นใหม่มา เบาะรองนอน แบบ หนึ่งว้าว หนึ่งว้าว
แบบว่าไม่ต้องเป่าลม
ไม่ต้องเป่าลม ไหนอ่ะพองยัง
นี่ ใครว่าเดี๋ยวมันค่อยๆพองมันเอง
อยู่ดิ
ของรักฝากใจ ใครบ้างเนี่ย ใครบ้างไม่เขียนชื่อไว้เลย ไข่คืนด้วยนะครับ สนิมขึ้นแล้ว แหม กุญแจบ้านเชียว
อุ้ยเจ็บ เจ็บ เป็นยังไงบ้าง ที่นี่
เออ มาครั้งแรกรู้สึกว่าประทับใจนะ บรรยากาศสงบ แล้วก็สถานที่ดูเรียบร้อย ดูปลอดภัยดี เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาปิกนิกวันหยุดเลย บางคนก็มาเที่ยวไม่ต้องกางเต็นท์ก็ได้
อืม เด็กเล็กๆมาเต็มเลย
เด็กเล็กๆมาเห็นเมื่อวานก็เห็นเขามาทำกิจกรรม
อืม
หลายครอบครัว
มาตีแบดปั่นจักรยาน
น่ารักดี ใช่มีมีมีให้พายเรือด้วยนะ เรือแคนู แล้วก็มีปั่นจักรยาน อะไรเงี้ย ก็สามารถเช่าเขามีให้เช่า ก็แต่ว่าต้องเอามาคืนก่อนห้าโมงเย็น ก็เยี่ยมครับ ก็เดี๋ยวจะมาซ้ำน่าสนใจ